ก็จะรีวิวเมจิกเขียนคิ้วสีเข้ม เพราะว่ารอบก่อนนี้รีวิวสีอ่อนไปนะคะ ก็ยังติดอยู่วันนี้วันที่สามแล้วนะ นี่สีอ่อน ยังติดอยู่เลย แต่วันนี้ก็จะมาเขียนสีเข้ม อืม วาด ขอวาดก่อนนะ แป๊บนึง จะเป็นหมีแพนด้า เขินจัง เลอะเลอะเลอะ เลอะหน่อยนะ เดี๋ยวเถอะนึง คัตเติ้ลบัดไม่มี เอาทิชชู่ไปก่อนละกัน โอ้ ระหว่างเขียนมันก็ยังเช็ดออกนะ ข้างใต้มันยังเลอะนิดนึง หนูไม่เช็ดก่อน ระหว่างรอให้ด้านนี้แห้งก็เขียนอีกด้านหนึ่งก่อน เพราะว่าจะย้ำสักประมาณ สองสาม รอบ เพราะสีนี้มันยังไม่เคยใช้ เพิ่งใช้แต่สีอ่อน เดี๋ยวลองมาดูอีกข้างหนึ่ง เป็นคนเขียนคิ้วไม่ค่อยจะสวย มันเลอะข้างล่าง เดี๋ยวก็จะเช็ด เขียนก่อนนอนนะ แล้วก็ ตื่นก็ล้าง ไม่ใช่ว่าเขียนแล้วก็ไปเดินห้างเลย ไม่ใช่ ต้องรอให้มันแห้งก่อนถึงจะล้างหน้าได้นะ เช็ด พอเขียน ตอนเขียนเนี่ยมันก็ยังเช็ดได้อยู่นะ ไม่ต้องไปกลัวว่า เออ พอเขียนแล้วว่ามันจะแบบ แห้งเช็ดไม่ออก มันเช็ดได้ รอบก่อนมันไม่ได้รีวิวแบบว่าเขียนให้ดู รอบนี้เขียนให้ดูเลย โอเค อาจจะไม่สวย เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค ไม่มีคอตตอนบัดอยู่บนห้อง โอเค ด้านนี้ก็แป๊บนึง ด้านนี้ก็เริ่มแห้งแล้วก็ย้ำอีกรอบนึง ไป ย้ำอีกรอบ ย้ำไม่เข้มๆเลย เพราะเวลาล้างออก ล้างออกเนี่ยมันออก มันจะออกไปเยอะเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดเข้มนะคะ มองเห็นไหม ละเลงละเลง อย่าลืมเขียนกรอบก่อนนะ ตอนแรก มันก็จะละเลง โอเคไหม เดี๋ยว โอเคยัง หัวคิ้วว่าอ่อนหน่อย โอเคข้างนี้ได้แล้วเนาะเดี๋ยวจะเข้ม แล้วก็มาละเลงอีกด้านหนึ่งซ้ำไป เอ้ยเอ้ยเลอะเลอะ ละเลงละเลงเลย เลอะไปหน่อยหัวคิ้ว เช็ดเช็ด มันเลอะ แป๊บนึง เห็นไหมว่ามันเช็ดออก ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเข้มทาให้มันเข้มไปเลยเพราะว่าตื่นเช้ามายังไงล้างแล้วมันก็ ออก ที่หัวมันไม่ค่อยสวย เติมมา แป๊บนึงหน้าซีดไหมล่ะ อุ๊ยก่อนนอนก็มีคิ้วเอาให้ดู แป้งเขียนเข้มเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้พอล้างอีกรอบนึงมันก็ จะจาง รีวิวแค่นี้ก่อน โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาแป้งก็จะล้างหน้าแล้วก็มาดูนะเดี๋ยวก็จะรีวิวตอนล้างหน้าให้ดูด้วยตอนนี้หน้าสดมาก บ๊ายบาย